ไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะ
เดี๋ยวเราเกาะเต็มเกาะเต็ม
กัดมันไว้เปิดหัวแดงก่อนเปิดหัวแดงก่อนแป๊บ
เกาะเต็มเกาะเต็มเกาะเต็มสี่ตัว เกาะเต็มสี่ตัว
ไหน
นั่นแหละ
เรียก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 
เอาเร็วเลย ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ล้มสอง ล้มสามสวยสวย
สอง สวย
ราชาโป
คนเดียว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมดสวยหมดตี้
เอ๊ะ เจอแล้วเหรอ
พี่มันมาแล้ว
หัวแดง
มาแล้วมาแล้วสองคน
เปิดหัวแดง
ต้า
เอ้ย
เดี๋ยวล้ม
ขอบใจสำหรับของน้องชายไปไหน ล้มล้มล้ม
ไปไหนหนุ่มไปไหนหนุ่ม
ไอ้คนก็วิ่ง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  ไอ้เหี้ยคน สวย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  เย้
พี่เดี๋ยวผมรอในถังขยะ
เอ้ยคนเหรอเอ้ยคน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาทำไม
มาเอาคืน
มาทำไม
มาทำไมนม
อีกตัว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 
มาทำไมนม
ล้มล้มล้ม มีปะเฮ้ยตัวโจโจไอ้เหี้ยมันตีสามด้วยว่ะ
แตกโอเคหมดละหมดละ
สวยสวย ตีสามตีสามโอเค อะไร อะไร อีกตัว ไอซาซ่าไหน ล้มล้มโอเค
ดาวดาว อย่าซ่ากับพี่พี่เนาะ
<laughs>